พีระมิดฐานจัตุรัสนะฮะ ฐานจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัส นะบอกความสูงมาให้ นะสูงเท่ากับ ความสูง h เท่ากับ 48 สูงเอียงแสดงว่าบอก ด้านความสูงของสามเหลี่ยมของแต่ละด้านมาเนาะ คือตัว L ครับ L เท่ากับ 50 เซน ถามว่าปริมาตรจะมีค่าเท่าไหร่ การหาปริมาตรนี่ต้องใช้สูตรอะไรนะครับ สูตรในการหาปริมาตรของสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสูตรว่า1ส่วน 1ส่วน3พีระมิดจะมีพีระมิด1ส่วน3คูณกับพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานไม่รู้เป็นอะไรนะด้านคูณด้านนะพื้นที่ฐานคูณสูงนะครับ สูงนี้คือต้องสูงตรงใช่ไหมฮะ หาสูงตรงได้ไหม อ๋อบอกสูงตรงมาเลยว่า ให้สูงเอียงมาทำไมอ่ะ อ๋อเขาไม่รู้ว่าฐานเท่าไหร่อ่ะ ทำได้ไหมฐานเท่าไหร่รู้ไหม อันนี้คือสูงเอียงใช่ไหมสูงเอียงคือ L ลากเส้นมาอันนี้สมมติว่าให้ด้านนี้เป็น x นะครับด้านนี้เป็น x นะฮะ ลากมาที่จุดกึ่งกลางแล้วก็สูงตรงวิ่งมาตรงนะฮะอย่างนี้นะครับอันนี้กลายเป็น h กลายเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากพีทาโกรัสตรงนี้นะครับ h เท่ากับ 48 ส่วน L นะครับสูงเอียงคือ 50 ถามว่าตรงนี้มันเท่าไหร่ฮะอันนี้คือ x ส่วน2มันเท่าไหร่ ใช่ไหม x ส่วน2ไหม ทำไงดีอะ ใช้ทฤษฎีอะไรนะ หารเท่าไหร่ดีครับ หาร2ได้ไหม หาร2ได้เท่าไหร่ครับ50หาร2ได้25อันนี้หาร2เป็น24อะไร24 25อะไร24 25 7 24 25 7 24 25อันนี้มันหารอะไรครับหาร2ใช่ไหม แล้วก็จัดการคูณอะไรครับคูณ2ไปคำตอบคือ14ครับ งั้นตัวนี้จะกลายเป็น14 48แล้วก็50โอเคไหมครับ แต่ว่าอันนี้คือ x ส่วน2 x เดียวตอบเท่าไหร่ครับด้านใดด้านหนึ่งก็ตอบอะไร ฮะ เอา2มาจากหารย้ายไปคูณดีครับก็เลยกลายเป็น28นะฮะ งั้นฐานจะต้องเป็น28เซนติเมตรนะครับ นี่28 28นะครับงั้นข้อนี้หาปริมาตรได้เลยก็เอาด้านคูณด้านใช่ไหมก็คือ28คูณ28ความสูงคือ48นั่นแน่ งั้นถ้าเขาไม่ให้ x มาเรื่องใหญ่อยู่นะ กับสูงตรงนะฮะต้องมานั่งหานะฮะ ใช้พีทาโกรัสแน่นอนนะครับ ตัดทอนเอา8เอา3ตัด48ดีกว่า น่าจะง่ายกว่า3อะไรครับ3 1เป็น3เหลือ18 3 6 18 28คูณ28คูณ16เป็นเท่าไหร่15,000โอเคถูกต้องครับตอบข้อ4ครับ